ครับ กับบ่าวเอสพี่น้องผม เมนูประจำตัวเจ้าอีหยังก่อ
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่เพิ่มช็อต
เพิ่มช็อตพร้อม
จากอีสานบ้านข่อยเอง ตะกี้เราเปิดร้านคาเฟ่เด้ เปิดร้านกาแฟเด้พี่น้องผม ขอบคุณบ่าวเอสหลายๆ รสชาติเป็นจั่งใด คอมเมนต์ให้แหน่
แซ่บอยู่ครับ ขมดี มักขม
เป็นคนมักขม ลาบงัวเห็นบ่ บีเป็นขวด
มีแต่ขมๆ นะ
นี่แหละครับพี่น้อง น้ำเพิงเรือเสือเพิงป่า บ่าวมีเข้าไปลึงไปแก้น้ำเหล้ากะเขียงสิ้น ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องเบิ่งบักหลาย แล้วก็เราก็มาอุดหนุนกาแฟบ่าวมี ซึ่งเราก็เป็นคนมักกินกาแฟอยู่แล้ว ขอบคุณหลายๆ บ่าวเอส เอาอีหยังบาดนี่ พี่โยงหยังใส่ โอ้ เอา บ่เอาเบิดแล้ว เบิดมันก็หลายโพดแล้วเนาะ เป็นกิโลพุ่น เอาจั่งใด
แล้วถุงมาใส่เดียว
เออ เดี๋ยว น้ำแข็งก็มา โอ้ ร้านนี้ครับ คั่งตาเช้าพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นสิเอาใส่ให้ครัวพี่น้อง ให้เบิ่งซ้ำนี่บ่เห็นใส่ละ เพราะว่าคลิปนี้คลิปถ่ายร้านกาแฟ โอ้ <laughs> ไปไป อ่ะ เอสเปรสโซ่เพิ่มช็อตพี่น้องผม จากบ่าวเอส ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณอีสานบ้านไกลนุยเทียไทยนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม